จรจาริกไปที่ใดก็ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่เราต้องยึดมั่นอย่างไรเสีย แผ่นดินถิ่นเกิดของเรานั้น เราต้องรวมกันให้ได้ และอาตมาเห็นในการอนาคตข้างหน้าว่า ท่านคือผู้ที่จะรวมพลังสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นได้
ในวันข้างหน้า ข้าจะได้เจอท่านอีกหรือไม่พระคุณเจ้า
ตราบใดที่ในวันนี้ท่านไม่ละเลิกความเพียรที่จะพิทักษ์รักษาแผ่นดิน
ข้าขอกราบนมัสการ
แม้พระนเรศวรจะถูกนำมาเป็นตัวประกันในหงสาวดี แต่ก็ได้ต่อไปภายหน้า อาจรวบรวมแผ่นดินอยุธยาได้
ในครั้งการศึกครั้งเก่า เราใช้กลวิธีชี้ช่องสร้างความบาดหมางใจกลางกรุงศรี และนั่น ก็เป็นวิธีที่เราเข้าต่อยตีกรุงศรี และผนึกแผ่นดิน ตกเป็นเบี้ยล่างเรา
ใคร จะไปกับข้าบ้าง เมื่อเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2115 สมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชทานนามให้พระองค์ว่า พระนเรศวร และโปรดเกล้าให้เป็นพระมหาอุปราชไปครองเมืองพิษณุโลกเพื่อเตรียมการที่จะกอบกู้เอกราชของกรุงศรี แต่การศึกทั้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หาใช่มีแต่ทางพม่ารามัน แม้ฟากฝั่งเขมรก็มีการรบติดพันกันมาเนิ่นนานยิ่งถูกข้าศึกล้มตายเป็นอันมาก จงไปสั่งให้เหล่าทหาร หลอกล่อให้ข้าศึกรุกไล่เข้ามาใน กลการศึกของเขมรยังไม่ได้มีเพียงเท่านั้น ในปีพุทธศักราช 2120
เห็นทีจะต้องเรียนรู้เพื่อขอข้าเป็นผู้ร่วมให้กู้ เพื่อร่วมกู้กรุงศรีอยุธยาธานี
ท่านจะทำการสิ่งใดในความเชี่ยวชาญที่ท่านพึงมี เพื่อความก้าวหน้าของกรุงศรีอยุธยาธานี จงทำเถิด
ถ้าเช่นนั้นข้าขอเข้าลุกจตุสดมชมทั้งเวียงวังคลังนาชมทั้งแสนยานุภาพและร่วมคิดค้นเฮ้ยไม่ใช่คิดค้นหาวิธีการประสานสู้กู้ธานีปราบอริราชศัตรูอันเป็นเสี้ยนหนามที่คอยตามโอ้ยตามใต้ฝ่าพระบาทให้เพื่อไม่ให้เป็นที่ระคายเคืองพระยุคลบาทพระค่ะ รุงศรีในยามที่อ่อนแอนี้ให้ล่มให้จมให้จงได้
ใช้ปืนยิงต่อสู้ ไม่เอาความ ปล่อยให้คนผิดคิดคด ยังคงหยาบหยามเราได้การทำสงครามกับ มอญตลอดมา
นั่นเป็นสิ่งที่พวกท่านเป็นผู้รู้ซึ้งในขุนแผ่นดิน
หากแต่ในยามนี้พระนเรศวรอยู่ในท่ามกลางความหมิ่นเหม่ของผู้หมายปองร้ายขายชาติทั้งศึกในศึกนอก เราจึงมาบอกแก่ท่าน
คงถึงวันที่ข้าจะได้พบกับพระนเรศวรอีกครา ดังนี้เป็นลิขิตที่ข้าจะได้ใช้ธรรมะคุ้มธรรมค้ำเจ้า ผู้ที่จักเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
พระมหาเถรคันฉ่อง ได้เล่าความสิ้นดังยังจำได้ ถึงวันที่สิ้นแผ่นดินครานั้น ที่เราถูกบันถูกถอด ให้คนไทยแตกแยก จนไม่สามารถจะกอบจะกู้เมืองได้ นี่ เป็นกลการศึกที่หมายนำชาวไทยมอญและเหล่าชาติพันธุ์ผู้เป็นมิตรแก่คนไทยมายาวนาน มาก่อการอันจะเกิดความแตกร้าว มัน จากนี้ไป พวกเจ้าเหล่าเมืองแครง จะเข้าข้างฝ่ายใด พวกมอญทั้งปวงเล่า เจ้าจะเข้ากับเราไหม พวกทหาร ประชาชนพลเมือง ที่ยังมีใจอันคิดถึงลูกหลานในวันข้างหน้า ในการศึกเพื่อปกป้องประชาชนพลเมืองของชาติพระนเรศวรได้เข้าต่อกรกับข้าศึกเป็นสามารถและได้ทรงใช้พระแสงปืนส้นยิงถูกสุกันมาแม่ทัพพม่าตายบนคอช้าง สร้างความระส่ำระสายแก่กองทัพแตกพ่ายกลับหงสาวดีไป ในการศึก ไม่ควรให้เราประชาต้องสูญเสียเป็นเบี้ยของการศึก
สมแล้วที่เหล่าประชาชนของพระองค์ศรัทธา มหาบพิตร ผู้เป็นธรรมราชาครองแผ่นดินโดยธรรม
ชอง เป็นพระสังฆราชที่สมเด็จอริยวงศ์ดำรงพระพุทธศาสนาคู่บ้านรักษาเมืองให้รุ่งเรืองสืบไป
กองทัพพระยาเชียงใหม่ มาตั้งค่ายที่ปากน้ำบางพุทรา ทรงให้พระราชมนูยกทัพไปต่อตี โดยใช้ยุทธวิธีการแต่งกองโจรคอยดักโจมตีให้เสียขวัญ
และทรัพยากรจะต่อกร
ต้นเดือนยี่ข้าวในนายังเกี่ยวไม่เสร็จ สมเด็จพระนเรศวร รับสั่งให้เจ้าพระยากำแพงเพชร ยกทัพออกมาป้องกันชาวนาที่กำลังเกี่ยวข้าว
สีสีวันนี้ก็เป็นวันดีอันเลิศลบข้าจะยกคุณพระโพสพออกรำพัน สีสีวันนี้วันดีเป็นล้นลบข้าจะขอเชิญขวัญ
เม็ดข้าวที่เคยเต็มลาน ถูกพร่าผลาญเป็นของเขา ข้าวของเรา เขาเอาไปหมายเป็นเจ้าของ
ว่า พระแสงดาบคาบข้าว
ท่านถอย มักจะมีผู้นำที่กล้าบ้าบินขึ้นมานำเสมอ พระนเรศวร เป็นกษัตริย์ชาตินักรบที่ไม่เคยเกรงกลัวใครหน้าไหน สำคัญแต่ว่าเมื่อนำหน้ามาแล้วจะมีใครกล้าตามมาปกป้องอย่างแท้จริงหรือไม่ ถ้าพระนเรศวรออกมา ไม่ว่าจะใช้ทหารมากมายเพียงใด ต้องจับพระองค์มาให้ได้ จะให้ยักษ์ไว้ทำมูนำทหารจำนวนหมื่นไปดักจับมา
พระนเรศวร ตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึกโดยลำพัง
ในท่ามกลางวงล้อมของศัตรู แม้ว่าจะไม่มีผู้ติดตาม ในความพรั่นพรึงซึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้า แม้ว่าการศึกหลังจากนี้จะจบสิ้นลงอย่างไร อย่างน้อย พระองค์ ได้ทรงดำรงพระชนเป็นต้นแบบแล้ว ในการพยายามรวมชาติรวมแผ่นดิน พระองค์ ทรงได้ดำเนินเดินรอยทาง เป็นหลักนำให้ประชาชน ได้ครองค้ำ นำทางสร้างชาติมาจนถึงบัดนี้ ก็เป็นแค่การกล่าวอ้างสร้างอบายทั้งสิ้น พระนเรศวร นี่คือเวลาที่พระองค์ จะได้ทรงรู้ว่า ท่าน ไม่สามารถรวมพลังสร้างชาติดังที่ท่านมุ่งมาดไว้ ไม่มี
สมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต ในปีพุทธศักราช 2133 พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 เมื่อพระชนมายุได้ 35 พรรษา ทรงพระนามว่า สมเด็จพระนเรศวร หรือสมเด็จพระสันเพชรที่สอง และโปรดเกล้าให้พระเอกาทศรสพระอนุชา ขึ้นเป็นพระมหาอุปราชา มีศักดิ์เสมอพระมหากษัตริย์อีกพระองค์
เป็นทั้งครอบครัว และเป็นทั้งสถาบันกษัตริย์ของแผ่นดิน องค์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ทรงเป็นแบบอย่างของการที่พระองค์มิอาจยอมให้ใครมาหยามทำร้ายทำลายแผ่นดิน พระองค์ มิอาจยอมให้ใครมาหยามหมิ่นสถาบันอันเป็นที่รักของพระองค์ และ
มา เพื่อเข้าประจันศึก ผนึกแผ่นดินอย่างกล้ากล้า ทายค้านศัตรูของแผ่นดิน เราขอรวบรวมใจพิทักษ์รักษา ปฐพีถิ่นไทยเราจะร่วมงานสร้างชาติขึ้นใหม่
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านเลยครับ การแสดงในครั้งนี้สร้างสรรค์โดย วิสาโปรดักชั่น และบุคคลสังกัดการแสดงโดยพันดาวศิลปะการแสดง
สมภพเบญจาธิกุลรับบทพระมหาธรรมราชา คุณวัชรชัยสุนทรสิริรับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุณนวพลภูวดลรับบทพระเจ้านันทบุเร คุณสุพนันท์ฉินโฉมรับบทพระเอกาทศรสคุณพรันตักสานนท์รับบทพระ
สุวรรณชลา ช้างจากปางช้างจังหวัดสุรินทร์โดยผู้ใหญ่ประกิต โดยวันชัยเอฟเฟก
ช่วงนี้เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงได้เลยค่ะ
ท่านใดที่ต้องการจะถ่าย
และชมด้วยความประทับใจค่ะ
ใช่ครับทุกวันนะครับ จะเริ่มเวลา 20 นาฬิกา ทุนทรัพย์เล็กน้อยซึ่งเรามีตู้รับบริจาคอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าครับ
ทั้งขาเข้าและขาออกนะคะท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาค ขอเชิญท่านบริจาคได้ที่ประตูทางเข้านะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนเจดีย์คอยบริการค่ะ
ใช่ครับ รายได้นั้นเราจะนำไปซื้อที่ดินเพื่อ พัฒนาบริเวณให้ อุทิศขึ้นเราทั้งนำไปบูรณะตรงพระบรมราชานุสาวรีย์ด้วยครับ
รวมถึงท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมซื้อที่ดินนะคะแปลงที่ทำการ แสดงอยู่นี้นะคะจำนวน10 ไร่นะคะก็สามารถร่วมบริจาคและรับเหรียญ